สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเวลา ช่วงกลางคืนของวันเสาร์เข้าวันอาทิตย์นะครับ ช่วงสิ้นเดือนมีนาคม อัดค้างคืนเลยครับคลิปนี้ สืบเนื่องมาจากการที่ว่าผมเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ผมก็คิดว่าเอ้ยหัวข้อนี้ผมใช้ค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือเรื่องของการอ่านข่าวครับ แล้วก็การนำข่าวมาใช้ เราดูข่าวจากแหล่งไหนบ้าง แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์อย่างไร มีตรงไหนที่เราต้องคำนึงไอตัวอย่างข่าวอีเวนต์พวกต่างๆเนี่ยครับมันมีอะไรบ้าง ข่าวในที่นี้ผมจะรวมถึงพวกอีเวนต์ด้วยนะครับอีเวนต์ก็อย่างเช่นแบบแตก par รวม par ปลดเครื่องหมาย C หรือว่าเปลี่ยนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ผมจะรวมไปด้วยเลย คือโดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะเป็นคนที่เทรดด้วยใช้ กราฟเป็นตัวนำนะครับ แล้วก็ใช้ข่าวพวกอะไรเงี้ยเป็นตัว support เป็นตัวตาม แต่ทางนี้นั้นก็คือกราฟเนี่ยจะมาเบอร์หนึ่งก่อนเสมอนะครับ ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ครับคือผมต้องพูดชื่อหุ้นเนี่ยพอสมควรเลยนะครับที่ผม list มาครับผมไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นนะครับ ก็ออกตัวล้อฟรีไว้ก่อนเลย ส่วนท่านที่กำลังถามหาเรื่องคลิปเรื่องการห่อหุ้นนะครับ คือผมอาจจะขอเวลาในการเรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็ขอหาจังหวะอีกทีนะครับ เพราะโดยส่วนตัวของผมครับผมเป็นคนชอบเทรดช่วง 10 โมงเช้าถึง 11 โมงตรง พอหลังจากนั้นผมไม่ค่อยได้เทรด ตอนเย็นผมอาจจะเปิดเข้ามาแล้วก็ห่อหุ้น แล้วก็ไปขายเช้าอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอัดช่วงเย็น เดี๋ยวผมขอหาจังหวะอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการอ่านข่าวแล้วก็เรื่องของอีเวนต์กันเลยครับอ่ะหัวข้อแรกครับ ความสำคัญของการอ่านข่าว คือความสำคัญแรกนะครับ แน่นอนว่ามันทำให้เราได้กำไรเยอะขึ้นไหม ก็อย่างจุฑานะครับ จุฑานี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการอ่านข่าวนะ อย่างตรงนี้ก็มีเรื่องของการปลดเครื่องหมาย C ครับ แล้วก็พอขึ้นไปชุดเนี้ยก็เป็นข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงธุรกิจใหม่ ซึ่งไอ้2ข่าวเนี้ยมีในเว็บเป็นทางการ แล้วก็เราสามารถเห็นได้พร้อมกันทั่วประเทศ คือถ้าผมอาจจะไม่ได้พูดถึงข่าวที่แบบมันมี insight นะ เพราะว่าอย่างเช่นข่าวที่มันมี insight อย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่มีทางรู้ได้ แล้วก็คนที่กำลังดูก็อาจจะไม่รู้ หรือบางคนอาจจะรู้ มันอาจจะรับข่าวได้ไม่พร้อมกันเนาะ และความสำคัญถัดมาก็ อย่างเช่นข้อที่ 2 ก็คือว่าป้องกันไม่ให้เราขาดทุนแบบยับเยินแบบนี้ครับ คือในปฏิทินหลักทรัพย์เขาก็มีบอกล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเปิดลงเงี้ยครับ คือเราสามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าหุ้นมันจะมีโอกาสลงแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือความสำคัญของมันคือทำให้เราเนี่ยได้กำไรเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยปกป้องการขาดทุนที่ไม่จำเป็น หัวข้อถัดมาครับแหล่งข่าว แหล่งข่าวที่สำคัญเลยนะครับ ผมขอไล่อันที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือในเว็บตลาดครับ ก็คือในเว็บเซ็ตเดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยนะครับ อันนี้ครับ เราเข้า Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเซตนะครับ มันก็เด้งโชว์มาหน้านี้ใช่ไหมครับ เราเข้ามาที่อันแรกนี่เลย นี่คือเป็นเว็บทางการเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะครับ หลังนั้นเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงไอทีอันนี้วิธีการเข้ามาหน้าเว็บเนาะ โอเคแล้วก็แหล่งข่าวแหล่งถัดมาครับ เป็นสำนักข่าวแบบชื่อดังนิดนึง อันนี้อาจจะตามใน Facebook ใน IG หรือว่าใน Twitter อะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นแบบพวกลงทุนแมน The Standard อะไรพวกนี้ซึ่งสำนักข่าวพวกนี้ครับมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างเยอะแล้วบางครั้งเขาเสนอข่าวในมุมมองของพวกเศรษฐกิจมุมมองของหุ้น ก็สามารถนำมาใช้ได้ก็เป็นแหล่งข่าวที่โอเค แล้วก็แหล่งข่าวถัดมาบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยครับคือผมบอกเลยนะครับว่าผมแทบไม่ได้ดูเลยจากโบรกเกอร์ที่เขาให้ซื้อหุ้นตัวนู้นหรือเชียร์ตัวนั้นขายตัวนี้ผมไม่ได้สนใจเลยนะครับน้อยมากเพราะเอาจริงๆนะ ก็คือบางทีก็หุ้นมันไม่มีทรงตามกราฟแต่เขาก็ยังแนะนำมันก็แปลกเหมือนกัน แล้วก็บทวิเคราะห์นะครับถ้าพูดแบบสรุปรวบๆง่ายๆเลยก็คือผมอยากให้อ่านได้นะแต่เข้าไปดูว่าเขามองว่าหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นอ่ะเพราะปัจจัยอะไร1 2 3 4แล้วหุ้นตัวนี้มันจะลงเนี่ยลงด้วยปัจจัยอะไร1 2 3 4แล้วเราค่อยมาชั่งน้ำหนักเองมาตัดสินใจเองแบบนี้ผมว่ามันจะง่ายกว่านะทำให้แบบไม่เกิดแบบอคติในการอ่านด้วยโอเคแหล่งข่าวถัดมาเช่นกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม LINE ถึงแม้ผมจะเข้าไปโพสต์ในกลุ่มหรือว่าเล่น LINE อะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ผมไม่ได้รับข่าวจากพวกนี้เลยครับไม่ได้รับข่าวก็คือไม่ได้รับมาแล้วก็เอามาใช้เลยเพียงแต่ว่ารับมาแล้วกลั่นกรองบ้างอย่างเช่น Facebook อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆในกลุ่มนะครับถ้าผมอยากให้เห็นภาพชัดผมอาจจะเรียกว่าเป็นข่าวมือสองก็ได้เพราะกว่าที่เขาจะมาโพสต์ลงในกลุ่มครับเขาก็เห็นมาจากแหล่งอื่นถ้าว่าเราเหมือนเป็นต่อที่2เป็นต่อที่3กว่าเราจะเห็นเขาเห็นไปถึงไหนแล้วหรือแม้แต่กระทั่งในกลุ่มไลน์ผมสนใจนะครับคือบางทีพี่ๆเขานะครับในกลุ่มไลน์ของผมเนี่ย เขาส่งข่าวอะไรส่งมาก็จริงนะครับเพียงว่าผมก็ยังไม่ได้เชื่อ 100% นะเพียงว่าผมก็เอาข่าวนะครับไปกลั่นกรองอีกทีนึงไปหาข้อมูลว่ามันจริงไหมหรือว่าข่าวเนี้ยมันนานหรือยัง แหล่งข่าวถัดมาครับแหล่งข่าวที่ผมไม่อยากให้ใครให้ความสนใจนะก็คือแหล่งข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ครับต้องบอกเลยว่าคือคนที่เขียนข่าวนะครับอาชีพของเขาก็คือการขายข่าวคือเขาต้องเขียนอยู่แล้วอ่ะคือบางทีมันอย่างเช่นพูดชื่อหุ้นก็ไม่ดีนะอย่างเช่นหุ้นตัวนี้ AA ไม่ว่า บางครั้งมันไม่มีปัจจัยอะไรแต่ว่าเขาไม่รู้จะเขียนอะไรอ่ะเขาก็เอาเนี้ยหยิบมาเขียน หรือบางครั้งหุ้นมันกำลังขึ้นอยู่อ่ะเขาก็เอาหุ้นตัวเนี้ย ไปผูก story นั้น story นี้เพื่อให้มันดู มีปัจจัยดูมีข่าวซึ่งแบบนี้ผมบอกเลยว่า ความน่าเชื่อถือเลยต่างๆนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ คือน้อยสุดในบรรดาที่ผม list มาช่วงต้นๆเลย แล้วก็พวกข่าวตามแหล่ง Facebook ตามหน้า feed ตามอะไรเงี้ยครับอันนี้คือแหล่งข่าวถัดมานะแหล่งข่าวพวกนี้ผมดูผ่านๆครับไม่ใช่ไม่ดูเลยดูผ่านๆผมจะใน Facebook ผมครับใน Peddy Trader ครับผมจะชอบเอาเฟซเนี่ยไว้อ่านข่าวหุ้นอย่างเดียวเลยผมจะกดไลค์เพจที่ผมสนใจแล้วก็แหล่งข่าวที่พอน่าเชื่อถือใช่ไหมครับผมจะอ่านผ่านๆผมจะสนใจข่าวนั้นก็ต่อเมื่อ ข่าวนั้นนะครับมันซ้ำกัน2รอบ3รอบอย่างเช่นมี10สำนักข่าว10เพจ เสนอไปแล้ว9เพจ ผมว่าข่าวเนี่ยครับก็ดูมีน้ำหนัก แต่ถ้าสมมุติว่าผมติดตามอยู่10เพจแล้วมีแค่เพจเดียวเขียนข่าวนี้ขึ้นมา ว่าผู้บริหารเก็งกำไรงบ Q3 Q4 อะไรเงี้ย พวกนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจเลยไม่ค่อยได้จับมาเป็นประเด็นด้วยซ้ำครับ สรุปเรื่องแหล่งข่าวนะครับก็คือแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือเว็บไซต์ นี่ส่วนดูไงเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะคือเว็บไซต์เลยคือเว็บทางการคือเราสามารถเห็นได้พร้อมกับคนอื่นเราไม่ได้ delay แน่นอนเราไม่ได้แบบเป็นข่าวมือ2มือ3มือ4เราเห็นได้ทันทีแล้วมันก็มีช่วงเวลาของมันช่วงที่ตลาดกำลังซื้อขายขายเนี่ยข่าวมันไม่ออก แต่ที่มันออกเนี่ยมันไม่ใช่ข่าวที่เป็นทางการมันเป็นข่าวที่ออกตาม Facebook ตามกลุ่ม LINE อันนั้นมากกว่า แหล่งข่าวถัดมาคือเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือแบบนี้ก็โอเคพอยอมรับได้บทวิเคราะห์ดูปัจจัยเพราะว่าบวกหรือลบเพราะอะไร ส่วนซื้อตัวไหนราคาเท่าไหร่ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจทีเดียวนะครับกลุ่ม Facebook มันก็ข่าวหลายต่อเนาะอย่าเพิ่งไปเชื่อบางทีก็ข่าวเก่าบ้าง แล้วก็กลุ่มไลน์ก็เอามากันกองก่อน ส่วนหน้าหนังสือพิมพ์เชื่อน้อยๆหน่อยโอเคอันนี้คือแหล่งข่าวนะครับก็ประมาณนี้ หัวข้อถัดมาครับเมื่อเรารู้ว่าแหล่งข่าวมันมีอะไรตรงไหนแล้ว แล้วก็แหล่งข่าวที่สำคัญอย่างเช่นเว็บของเซ็ตเนี่ยครับ มันต้องดูอะไรตรงไหนบ้าง โอเคไปกันเลยหลังจากที่เราเข้ามาหน้าแรกหน้า home ของเว็บเซ็ตนะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างนี่กันเลยครับ คำว่าข่าววันนี้ครับคลิกเข้าไปเลย โอเคผมจะจำลองสถานการณ์ครับว่าผมอยู่วันที่25มีนานะตอนช่วงก่อนตลาดเปิดสมมุติว่า เป็น 9:30 นแล้วกันผมจะมาอ่านข่าวช่วงเช้านะข่าวพวกนี้สมมุติว่ายังไม่มีนะ ผมจะเข้ามาข่าววันนี้ใช่ไหมผมก็จะได้อ่านข่าวช่วงแบบก่อน 9:30 นว่ามีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมก็ไล่ดูเลย1 2 3 4ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป ผมดูพวกนี้เพราะว่าข่าววันนี้ครับ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดยังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับและตลาดยังไม่ได้รับข่าว ถ้ามันมีข่าวสำคัญอะไรเวลาตลาดเปิดปุ๊บนะครับมันอาจจะหยิบข่าวพวกนี้มาเล่นหรือว่ามาเก็งกำไรก็ได้ เช่นนี้ ก็ไม่มีอะไร อย่างเช่นข่าวตอนเช้าครับจะมีพวกนี้ครับก็คืออย่างเช่นหุ้น B นะครับมี warrant เข้าใหม่ B w 7แล้วก็จะมี YGG w 1ไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็เป็นรายละเอียดเหมือนกันเดี๋ยวผมพาดูอีกทีนะ ซึ่งไอ้ warrant เข้าใหม่อะไรพวกนี้ครับเขาจะแจ้งก่อนเข้า1วันอย่างเช่นนี้เขาแจ้งวันที่25ใช่ไหมตรงวันศุกร์ มันจะเข้าเทรดครับวันที่28คือวันจันทร์นั่นเอง ผมก็ไล่ดูพวกนี้นะเป็นจุดแรกก็คือข่าววันนี้ก่อนตลาดเปิดมีอะไรบ้าง ไล่ดูให้หมดไม่เยอะหรอกแป๊บเดียว แล้วก็จุดที่2คือข่าวย้อนหลัง ข่าวย้อนหลัง สมมติเมื่อกี้25ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็น24 จริงๆมันจะเป็นออโต้นะถ้าสมมติว่าเราดูภายในวันนะแต่นี้มันเลยมาวันนึงแล้ว ผมก็จะได้ดูเลยว่า ตั้งแต่ช่วงหลังตลาดหุ้นปิดไปเนี่ยครับตลาดหุ้นตอนเย็นปิดกี่โมงครับ 4:30 ใช่ไหมครับไม่เกิน5 โมงอะช่วงแบบ Pre Open Pre Close ผมก็จะมาดูข่าวที่ หลังตลาดปิดไปว่าตลาดปิดแล้วเนี่ยมันเกิดข่าวอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่า ข่าวที่เกิดตัวนี้ครับหลังตลาดปิด ราคาจะยังไม่ได้ตอบสนองเข้าไปในกราฟยังไม่ได้ตอบสนองเข้าไปในราคาของหุ้น เช่นนี้ผมเริ่มดูตั้งแต่5 โมงเลย ผมก็ไล่ดูไปเลยอย่างเช่นข่าวพวกนี้ครับเป็นของ DW เพิ่มเข้าดึงออกอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรดูอะไรมันมากนะครับ อันนี้ผมก็ผ่านเลย หน้าที่10ใช่ไหมต่อไปหน้าที่9มี10หน้านะ แป๊บนึงนะครับผมก็ไล่ดูหน้าที่9ว่ามันมีอะไรไหม ดูผ่านๆก็ได้ถ้าเราดูบ่อยๆครับเราจะดูได้เร็วมากเลยเราจะรู้ว่าข่าวไหนสำคัญไม่สำคัญนะครับ อันนี้ไม่มีหน้าที่8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไร หน้าที่7เดี๋ยวผมพาดูไปเลยนะอาจจะเริ่มมีข่าวหุ้นรายตัวแล้วครับ เชิญประชุม ไม่มีอะไรครับ เกี่ยวกับรายได้ไม่มีอะไร ที่6มี BC ครับมีจะตั้งบริษัทย่อย คือนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดนะก็ลองเข้าไปอ่านกัน แบบนี้ถ้าผมเจอนี้นะครับ สมมุติว่ากำลังจะเทรดได้ไหมตลาดกำลังจะเปิดแล้วผมก็จะอ๋อ BC มีจะตั้งบริษัทย่อย บริษัทย่อยเขาเกี่ยวกับอะไรนะสมมุติว่าเกี่ยวกับธุรกิจคล้ายๆเดิมถ้า BC มีการกระตุกเราเล่นแบบ จริงจังวอลุ่มเข้าผมอาจจะเข้าไปแจมเพราะว่าหุ้นมีข่าว แต่ถ้าสมมติว่า ทั้งวันเล่นกัน ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานเลย ผมก็ไม่เข้าผมก็อยู่เฉยๆ แล้วก็ดูนี้ ถัดมาทีเฟก แล้วก็มีพวกหุ้นตัวเล็กตัวน้อยครับถ้าเราไม่ได้เล่นเราก็ข้ามเลยก็ได้ อย่างเช่นผมเล่นพวกหุ้นเล็กใช่ไหมครับผมก็จะโฟกัสไปที่หุ้นเล็กอย่างเดียวอันนี้ไม่มีอะไรไปหน้า5ไปไว้หนึ่งไม่มีอะไรปึ๊บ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  ไม่มี RS ประชุม ชีวาเปลี่ยนเป็นข้อความไม่น่ามีอะไร ผมก็ไล่มาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่มีอะไรนะนี่เพิ่ง 5:30 เองนะครับ ชืบ TKT เช่าอาคาร SE ตัวนี้น่าจะน่าสนใจละผมก็เพิ่งเห็นนะครับ เขาบอกแจ้งมติว่าเสนอขายหุ้นสามัญของบริษัทตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของเขาของ SE เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แสดงว่า หุ้นตัวนี้ครับจะกำลังจะเอาบริษัทลูกของเขานะครับเข้ามา IPO เข้าดูรายละเอียดกันเลยครับ พาดูกันสดๆไปเลย หุ้นชื่อ UBA นะครับ จะเข้ามา 170 ล้านหุ้น พาเท่านี้ เปอร์เซ็นต์เท่านี้ อันนี้ก็ลองไปอ่านรายละเอียดว่าเขาจะเอาเข้าวันไหนช่วงเวลาไหน คงอาจจะ filing กันอยู่ช่วงนี้ ก็มีหลายหน้าก็ลองอ่านรายละเอียดกันครับ โอเคนี้แล้วก็โน้ตไว้ว่าถ้าสมมติว่าบริษัทเนี้ย UBA เนี่ยเข้ามา แล้วถ้าสมมติว่า UBA มันวิ่งดีก็แสดงว่า มีความเกี่ยวข้องกับ SE ก็เป็น step ถัดไป ไปหน้าถัดไปครับหน้าที่2ก็ไม่มีอะไรนะ หน้าสุดท้ายครับ A5 มีเปลี่ยน CFO ไม่มีอะไร อ่ะ1จุดสรุปนะข่าววันนี้จุดที่2คือข่าวย้อนหลังช่วงหลังตลาดปิดและจุดที่3คือ ข่าวย้อนหลังเหมือนกันแต่เป็นช่วงก่อนตลาดเปิดของ1วันก่อนหน้า อย่างเช่นเมื่อกี้ผมดูหน้าที่10ใช่ไหมผมก็ไล่ไปนี่เลย ต้องดูนี้เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้1วันก่อนหน้าครับมันจะมีตามกฎของตลาดอยู่ว่าถ้าหุ้นไหนจะเพิ่มทุนหรือว่าจะ เอาหุ้นพวกแบบ วอลเลนเข้าหรืออะไรเข้าครับต้องแจ้งก่อน1วัน เราก็ไปดูว่า1วันก่อนตลาดเปิดส่วนใหญ่เขาจะแจ้งช่วงเช้าครับมันจะมีเหตุการณ์อะไร อันนี้ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ผ่านไป อันนี้เซ็ตปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้พวกหุ้นติดเครื่องหมาย ครับ CMO มีข้อพิพาท ให้แม็กเข้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่มีอะไร GPI วันก่อนจะเล่นประเด็นนี้นะไอ้ไฟฟ้าอะไรเนี่ย ผมก็จะไล่ไปเรื่อยจนก่อนถึง 10 โมงครับ เอ้ยนี่มันเกินละ เอาแค่ก่อน 10 โมงพอเช่นผมดูแค่นี้ครับตั้งแต่นี้ลงไปคือหน้า 11 12 13เนี่ยผมดูสรุปนี่ผมดูเกือบทั้งหน้านะผมจะไม่ดูช่วงเดียวก็คือช่วงหุ้นที่แบบข่าวออกช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงครับผมไม่ได้ดูเพราะว่า เวลาหุ้นพวกนี้เปิดบ่ายมันรับข่าวก็คือจบ สรุปข่าว3จุดนะต้องสรุปกัน2รอบเลยเดี๋ยวผมก็จะลืมเหมือนกัน ข่าววันนี้ ก่อนตลาดเปิดข่าวย้อนหลังหลังตลาดปิดมันยังไม่รับข่าวแล้วก็ช่วงเช้าของก่อน ช่วงเช้า1วันก่อนเปิดพวกแบบวอลเลนเข้าหรืออะไรเข้าก็ไปเช็คกัน และจุดถัดมาครับที่ผมจะดูก็คือตรงนี้ครับตราสารทุน เข้ามาที่คำว่าปฏิทินหลักทรัพย์ ตรงนี้ผมจะเข้ามาดูว่าหุ้นตัวไหนครับมันขึ้นเครื่องหมายอะไรยังไงบ้าง ซึ่งผมสรุปง่ายเลยดู2อย่างครับดูเครื่องหมาย XD ที่เป็นปันผลนะแล้วก็ดูเครื่องหมาย XW ที่เป็นแจก warrant อย่างเช่น วันนี้เป็นวันที่25ใช่ไหมสมมุติเราจำลองสถานการณ์กัน เราก็ไปดูเผื่อเป็น1วันว่า28นะครับ อย่างเช่นรามก็ได้ครับรามจะมี XD วันที่28เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อยากหุ้นไม่ได้อยาก ได้ปันผลของหุ้นรามครับวันที่25วันนี้หลังตลาดปิดเราไม่ควรจะห่อมัน นะครับก็เหมือนว่าเป็นการเช็คว่าตัวไหนจะขึ้นเครื่องหมายอะไรวันไหนบ้าง หรือถ้าสมมติว่าเราใช้ Financier ก็ตรงนี้ก็ได้ครับในกราฟนะครับ มันจะขึ้นบอกรายละเอียดอยู่ว่า XM วันที่เท่าไหร่ ratio เท่าไหร่กี่บาท อันนี้ก็เป็น 3.4 จุดนะครับที่ผมแนะนำว่า ควรจะทำเป็นประจำเลยแล้วก็เช็คสม่ำเสมอเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นเครื่องหมายอะไรงี้บ้างเนาะ เพราะข่าวพวกนี้เราเป็นข่าวที่ เราสามารถเข้าถึงโดยทั่วไปนะไม่ใช่ข่าวที่เป็น insight อะไรเลย และแหล่งข่าวพวกอื่นๆอย่างเช่นแบบพวกเพจ Facebook หรือว่า Twitter อะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ลองไปเช็คเองได้ก็รายละเอียดคงไม่ได้เยอะมากเท่ากับข่าวในเว็บนี้นะครับ จริงๆคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ผมว่าก็ จะพยายามคัดเน้นๆอันที่เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ โอเคหัวข้อถัดมาครับที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของ การอ่านข่าวอย่างไรให้มันแบบได้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด โอเคข้อแรกนะผมอาจจะไม่ได้มีอินโฟกราฟิกให้นะครับข้อแรกก็คือว่า ตลาดเนี่ย รับข่าวนี้ไปหรือยัง ถ้าตลาดรับข่าวไปแล้วครับไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราจะต้องไปโฟกัสอะไรมันมากก็ทุกอย่างรู้หมดแล้วทุกคนรู้หมดแล้วแบบนี้ครับไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก แต่ถ้ายังมันเป็นข่าวที่ระบุวันล่วงหน้าไหมอย่างเช่น A5 จะปลด SP นะครับมันประกาศตั้ง2อาทิตย์ก่อนล่วงหน้าแบบนี้เราจดใส่ปฏิทินได้ หรือหุ้นที่แบบ warrant เข้าใหม่จะเข้าเทรดวันจันทร์เนี่ยมันประกาศมาเนี่ยครับเราเอาเข้า list ทำการบ้านวันนี้ได้เลยอย่างเช่นวันนี้ผมก็ทำการบ้านเลย B WAR กับ YGG WAR ก็ทำการบ้านได้เลย อันนี้ก็คือตลาดยังไม่ได้รับข่าวแน่นอนเพราะเราเห็นพร้อมๆกันเนาะหรือไอ้ตลาดบางครั้งตลาดรับข่าวแล้วใช่ไหมครับแล้วมันเป็นข่าวที่ดีหุ้นเนี่ยขึ้นเป็นเทรนชัดๆนะครับเราก็รอราคาให้มันยืนรอขึ้นลมสงบ แล้วค่อย buy on dip หรือว่ารอแรงซื้ออีกครั้งหนึ่งเข้าไปเล่นก็ได้อันนี้คือกรณีที่เรารับข่าวไปแล้วนะครับข้อถัดมาถ้าเราอยู่ในช่วงที่ตลาดมันกำลัง panic ครับอย่างเช่นพวก รัสเซียยูเครนที่เขากำลังแบบหึ่มๆมันอยู่เนี่ยครับถ้าช่วงที่มันคลุมเครือว่าจะยิงกันไม่ยิงกันนะครับหุ้นส่วนใหญ่มันก็ลงมาก่อน แบบนี้แล้วก็ประเมินข่าวเอาแต่ถ้าบางครั้งเอ้ยเขายิงกันแล้วเขารบกันแล้วมีความเสียหายอย่างนั้นก็คือสงครามแบบเต็มตัว ตลาดอาจจะไม่ได้ลงแล้ว เหมือนตลาดก็รับข่าวไปแล้วไงหรือบางที่เจรจากันปุ๊บหุ้นเด้งปุ๊บจบอันนี้ก็คือช่วงตลาดที่ panic ข้อถัดมาที่เราต้องคำนึงถึงก็คือว่าข่าวเนี่ยที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ มันเป็น fact หรือมันเป็น comment คือมันเป็นข้อเท็จจริงที่อ๋อบริษัทมีรายได้เพิ่มหรือว่า เป็นแค่ความเห็นของนักวิเคราะห์คนใดคนหนึ่งที่บอกว่า บริษัทน่าจะโต หรือเป็นแบบคนอ่านข่าวคนนึงเขียนว่าบริษัทนี้ดี คือมันเป็นความคิดเห็นแบบนี้ครับคัดกรองให้เยอะขึ้นแต่ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงนำมาปรับใช้ให้มากขึ้นเท่านั้นเอง ข้อถัดมาที่เราต้องคำนึงก็คือว่าข่าวเนี่ยครับ มันกระทบต่อพื้นฐานแล้วก็กำไรไหม ถ้ามันกระทบแสดงว่าข่าวเนี่ยครับมันมี Impact ถ้าข่าวเนี้ยได้เซ็นสัญญาเพิ่ม 1,000 ล้านแสดงว่ารายได้เขาอาจจะเพิ่มนะกำไรเขาอาจจะดีขึ้นเป็นไหมคือกระทบต่อพื้นฐาน ก็แสดงว่า มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจริง ถ้าขึ้นเป็นเทรนขึ้นเป็นขาขึ้นชัดๆ ก็เป็นโอกาส อีกแง่หนึ่ง ข่าวเนี้ยกระทบเฉพาะแค่อารมณ์ กระทบแค่แบบ sentiment อย่างเงี้ยโอ้โหแบบ นักลงทุนคลายกังวล นักลงทุนกังวล กังวลทั้งปีแน่นอนครับ แบบนี้แป๊บๆเดี๋ยวมันก็หาย อาจจะใส่ใจกับข่าวพวกนี้น้อยลง ข้อถัดมาที่เราต้องคำนึงก็คือว่า คือผมด้วยความที่เป็นสายกราฟใช่ไหมครับ ก็อยากแนะนำทุกท่านนะเวลาดูข่าวเนี่ยให้มาดูกราฟด้วยว่ากราฟเนี่ยมันอยู่โซนบนหรือมันอยู่โซนล่าง ถ้ามันมี big lot โซนล่างครับโอกาสที่จะเล่นก็มีสูง แต่ถ้ามันไป big lot แบบโซนแบบ overbought โซนแบบ volume peak เนี่ยโอกาสจบมันก็มี ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วก็คืออย่างเอลินยังไงครับ ในเว็บไซต์เมื่อกี้น่ะมีการ big lot แถว ผมจำไม่ได้ว่าช่วงแถวนี้หรือแถวนี้นี่แหละครับ มีข่าว big lot หลังจากนั้นหุ้นก็ขึ้นขานี้หรือขานี้จำไม่ชัวร์นะไปเช็คดูอีกทีนึงคือนี้เป็น big lot ในข้างล่างๆนอนๆหน่อยทำให้ราคาหุ้นปรับขึ้น ตรงกันข้ามกับ GSC มี big lot กันแถวนี้ครับ มีใครสักคนขายหุ้นไป 30 ล้านหุ้นหรือ 5 ล้านหุ้นครับ หลังจากนั้นหุ้นก็ลง อันนี้ก็คือ ดูกราฟก่อนด้วยว่าข่าวกับกราฟมันสัมพันธ์กันเสมอนะครับ แล้วก็ข้อถัดมาที่ต้องคำนึงก็คือ ข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่ผมเคยแนะนำไปช่วงต้นนะครับ มันไม่ได้มีอะไรสำคัญนะส่วนใหญ่มันจะเปิด gap up ขึ้นไป หลังจากนั้นแบบบ่ายๆเย็นๆมันก็ไหลลงมา ก็คือแบบนี้ก็คือเล่นไม่ได้ ไม่มีจังหวะให้เราเล่น คือคนเล่นได้คือใครเลยไหมครับ ก็คือคนที่เขามีหุ้นอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เรา เราเพิ่งเห็นข่าว แบบนี้ก็ต้องผ่านนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าหุ้นเนี้ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันเกี่ยวกับพื้นฐานเกี่ยวกับกำไรหุ้น แบบเนี้ยพอเล่นได้ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อของ การรับข่าวไงให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าข่าวหน้าตาจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วอีเวนต์ไหนบ้างที่พอจับมาเล่นได้ โอเคอีเวนต์แรก อย่างเช่นหุ้น IPO แล้วก็ Warrant เข้าใหม่นะครับ ผมพาไปดู อย่างเช่น Warrant เข้าใหม่อันนี้ง่ายครับ Warrant เข้าใหม่สังเกตเลยครับ จะมาช่วงมันแบบ ก่อนตลาดเปิดก็คือประมาณช่วง6โมงเช้าถึงไม่เกิน10โมงครับ เขาจะแจ้งเลยว่า จะมี Warrant อะไรเข้าใหม่ไหม อย่างเช่น B โดยหลักการแล้วเขาจะแจ้ง 1 วันก่อนเข้านะครับ 1 วันทำการนะครับ เช่นหุ้น B แจ้งตลาดวันที่ 25 มีนาคมใช่ไหมครับ แล้ว Warrant ของเขาวอ7เนี่ยจะเริ่มเข้าวันที่ 28 ก็คือแจ้งวันศุกร์เข้าวันจันทร์ หรือแจ้งวันจันทร์เข้าอังคารก็จะเรียงกันไป อย่างนี้คือ Warrant แล้ววิธีการเราเข้าไปศึกษาดูได้ ยกตัวอย่าง YGG แล้วกัน สมมติผมไปทำการบ้านตรงนี้นะ YGG ผมก็เข้ามาดูแล้วว่า Warrant เข้าใหม่ครับ อัตรา1ต่อ1มี 89 ล้านหุ้นแสดงว่าเอ้ยหุ้นไม่หนักนะ มีราคาใช้ 42 บาท เราก็ไปดูว่า ราคาแม่เท่าไหร่ ใช้สิทธิ์12 บาท แต่ว่าราคาแม่ 11 บาท แสดงว่าเป็น out of the money เราก็มาโน้ตไว้ อันนี้ผมโน้ตไว้ให้นะ ผมก็จะโน้ตว่า warrant ตัวนี้เป็น out of the money ราคาใช้สิทธิ์อยู่ 12 บาท คือเป็นไม่มีมูลค่า แล้วก็ไอ้รายใหญ่รายย่อยดูตรงนี้ครับ ปิดไปก่อน รายใหญ่รายย่อยดูตรงนี้ หุ้นเพิ่มทุนปึ๊บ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 เข้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย ขออภัยครับ ไม่ใช่ YGG นี่ครับ ขออภัย ตรงคำว่าสรุปสารสนเทศครับ เข้ามาดูว่ามีใครถือหุ้นเท่าไหร่ ถือ warrant ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ ก็ไปดูว่า อ๋อ มีคนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ 30 กว่าล้าน มีรายย่อยเท่านี้ ซึ่งผมสรุปให้ละ ก็คือ มีรายใหญ่อยู่ 60 ล้านหุ้น มีรายย่อย 29 ล้านหุ้นเนี่ยครับ ผมก็ทำการบ้านประมาณนี้ เวลาผมเทรด warrant เข้าวันแรกครับ กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มของปลดเครื่องหมาย อย่างเช่น A5 กับ Hydro Hydro ครับ คิดสภาพนี้ดู time frame เล็ก นี่ครับ มันวิ่งจากเท่าไหร่เนี่ย บาท 50 ไป 2 บาท ภายในวันเดียว ด้วยการอ่านข่าว ผมว่ามันคุ้มนะ เดี๋ยวไปดูไฮโดก่อนนะครับ ไฮโดจะมีประเด็นนี้ครับ นี่ครับ ตลาดหลักทรัพย์ปลดเครื่องหมาย SP คือต้องเล่ากันว่าคือไฮโดนะครับ ก่อนหน้านี้ช่วงไม่กี่วันนะครับ เขาขอให้ตลาดนะครับ ขึ้นเครื่องหมาย SP เพื่อลดทุนจดทะเบียนหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ พอเขาลดเสร็จแล้วนะครับ ตลาดก็ปลดเครื่องหมาย SP ให้เขา เท่ากับว่าเครื่องหมาย SP ตรงนี้ครับ เป็นเครื่องหมายชั่วคราว แล้วการที่ปลดเครื่องหมาย SP ครับ มันเป็นข่าวดีสำหรับหุ้น อันนี้คือเขาแจ้งวันที่ 28 เข้าดูรายละเอียดเลยครับ เขาแจ้งวันที่ 28 ใช่ไหม แล้วมีผลนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์หุ้นตัวนี้เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็นี่ครับ พอมันเข้าปุ๊บ โดยปกติพอหุ้นมันปลดเครื่องหมายครับ วันแรกเขาจะไม่กำหนด ceiling and floor ราคาหุ้นก็สวิงแรงมาก ได้ทั้งขึ้นและลง มันก็มีโอกาสอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็มีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราใช้ข่าวให้เป็นประโยชน์ เห็นก่อนคนอื่นครับ เราเห็นก่อนอยู่แล้ว เราก็ซัดได้เลย และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกกลุ่มแบบปลดเครื่องหมาย C อย่างเช่นจุฑากับโซล่า จุฑาปลด C ตรงนี้ แล้วเปลี่ยนธุรกิจตรงนี้ก็ขึ้นเป็น uptrend ใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้ volume peak ไปแล้ว ส่วนโซล่าครับ มันเด้งแค่นี้ แล้วมันไม่มีประเด็นอะไรต่อ มันก็เลยเป็นขาลงต่อไป ส่วนรามรู้สึกว่าจะมาตรงนี้ครับ ประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นของการแตกพา ก็ trick เหมือนกันก็คือว่าหุ้นเวลาที่แตกพานะครับ สภาพคล่องมันจะสูงขึ้น โอกาสที่จะเล่นสูงขึ้น อย่างเช่นแท่งนี้ครับ บวกไป 13% ก็เป็นโอกาส อันนี้คือแตกพาใช่ไหม ส่วนนี้ HEMP นะครับ คือรวมพา นี่ตรงนี้ เห็นตรงไส้ตรงนี้ไหมครับ นี่คือเนี่ย เปิดลงมา เราก็ปล่อยมันไม่ต้องมายุ่ง เมื่อราคายืน สุดท้ายดึงกลับมาปิดเขียวเลยนะครับ เขียวก็คือราคาบวกครับ เนี่ยก็มีช่องทางในการทำกำไร เอลิน GSC พวกนี้แบบโยน big lot กัน Alpha X เปลี่ยนชื่อหุ้นครับ เปลี่ยนชื่อหุ้นรู้สึกว่าลองไปเช็คกันนะ เล่นกันวันนี้ครับ แถวช่วงตรงเนี้ย ช่วงเดือนมกราครับ เขาชื่อเดิมของเขาคือ Ocean คือการเปลี่ยนชื่อหุ้นนะครับ มันก็เหมือนลบภาพเก่าทำให้ภาพลักษณ์เขาดูใหม่ขึ้น คือชื่อเดิมอาจจะไม่ค่อยดีจริงๆ จากชื่อเสียงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ พอเปลี่ยนขึ้นแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสที่หุ้นจะเล่นได้ ตัวอื่นก็มีเยอะนะที่เล่นคล้ายๆกันแบบนี้ หรือว่าข่าวในเว็บอย่างเช่นพวกประกาศงบออกก็จะมี SVI ที่ชอบตรงนี้งบออก Q3 ตรงนี้งบ Q4 ที่เอามาเล่นกัน หรือว่าเป็นแบบคืออันนี้เป็นพวกข่าวในเว็บไซต์ใช่ไหมครับ ส่วนตัวอย่างที่แบบข่าวที่ไม่ใช่ในเว็บไซต์เป็นข่าวทั่วๆไปอย่างเช่น AAV ตรงนี้ประกาศว่าจะเปิดประเทศ ตรงนี้เปิดประเทศ เราเล่นได้แค่จังหวะนี้นะ ตรงนี้เหมือนแบบเล่นไม่ได้แล้ว หรือ NEP เล่นข่าวน้ำท่วมตรงเนี้ย แถวอีสานที่เขาท่วมกันนะครับ เล่นอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ไม่เล่นแล้ว นี่คือเป็นอีเวนต์ อย่างเช่น GPI ดีดมาตรงนี้ก็อาจจะแบบ sentiment ของมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ซิก้า CWT ก็เป็น Bitcoin ที่เราอันหรือชื่อของเรา โพเอ็นนี่ก็เป็นอีเวนต์ของการหลุด cash ตรงนี้เล่นหลุด cash ตรงนี้เล่นหลุด cash ส่วนตรงนี้เล่นก่อนหลุด cash พอมันหลุดจริงแม่งไม่เล่นละเพราะเล่นมา2รอบแล้วคลิปวันนี้นะครับ ก็อาจจะยาวหน่อยเนาะเดี๋ยวผมขอสรุปอีกครั้งเนาะสั้นๆนะครับ ก็คือความสำคัญของการอ่านข่าวก็คือทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการทำกำไรเยอะขึ้น พอเราเห็นพร้อมกับคนอื่น เห็นก่อนคนอื่นได้มีโอกาส แล้วก็ป้องกันการขาดทุนที่ไม่จำเป็นพวกขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วเราไม่ต้องการ XD อะไรพวกนี้แหล่งข่าวที่สำคัญที่สุดผมก็แนะนำว่าเป็นในเว็บไซต์เนี่ยแหละครับ มั่นคงชัดเจนที่สุดละ ส่วนอื่นๆก็ต้องกลั่นกรองตามฐานะไปสิ่งที่ควรคำนึงถึงก็หลักๆก็เช็คครับว่าตลาดเนี่ยมันรับข่าวไปหรือยัง โอเค ทั้งหมดวันนี้ผมเล่ามาค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเข้ามาจอยกลุ่มด้วยกัน เหมือนมาคุยกันเล่นๆก็ได้นะครับ ก็เปิดพอร์ตเข้ามาจอยกลุ่มกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่จบนะครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ร่วมกิจกรรมกันนิดนึงก็คือว่าเป้าหมายในการลงทุนนะครับ ของคนที่รับชมนะครับ คืออะไร วางเป้าหมายยังไง หรืออยากไปถึงจุดไหนครับ ลองเล่าเรื่องราวมากันได้ เดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดีนะประมาณ 1-2 ท่านเข้ามาร่วมกลุ่มกัน โอเค ส่วนวันนี้ครับ ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ